สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะ ผ้าบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญล็อกเก็ตหลวงพ่อตัดนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อตัดวัดชายนานะคะ เอ่อล็อกเก็ตนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อตัดวัดชายนานะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้ สามร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ เอ่อรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญพระครูวิทูลนะคะ สองสี่เจ็ดศูนย์นะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ เหรียญพระครูวิทูลนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ สามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะคะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า สองสี่แปดสามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะคะ นี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็น รูปหล่อไม่รู้หลวงพ่อนะคะ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระพุทธนะคะ พระพุทธนี่ไม่รู้ที่นะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ โทรมาปิดได้นะ สวยจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ อ่ารายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระกริ่งวัดปราสาทนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ คุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ พระกิ่งวัดปราสาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นฤาษีเนื้อสำริดนะคะองค์นี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนี่นะคะ ฤาษีเนื้อสำริดนะคะสี่ร้อยบาทนะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สี่ร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระลีลานะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะพระลีลานะคะ พระลีลากุกำแพงนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระพรายคู่นะคะพระพรายคู่นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนี่นะคะสวยๆเลยนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระลีลาสองหน้านะคะกุทุ่งยางอุตรดิตถ์นะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท พระลีลาสองหน้านะคุณลูกค้ากุทุ่งยางนะคะอุตรดิตถ์นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนี้เป็นเครื่องรางนะคะคุณลูกค้าขอ เป็นเครื่องรางของต้นต้นไม้ใต้ทะเลอ่ะที่มันเป็นสีดำอ่ะที่เขาเอาไม้มาแกะเป็นปลัดขิกนะคะ อืมมันพูดในนี้ไม่ค่อยได้นะ <laughs> ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็โทรมาถามหลังไมค์ได้นะ เออสองลูกนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ มันเป็น เออนั่นนะคุณลูกค้า <laughs> สามร้อยบาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดได้นะ อันรู้อธิบายยังไงอ่ะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เอ่อสิบเจ็ดนี้จะเป็นแหวนเนื้อแหวนสำริดบ่วงนคราชโบราณนะคะแหวนเนื้อสำริดบ่วงนคราชนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ นี่นะคะ เว้ยนะเตะ นี่นะคะเป็นบ่วงนคราชนะคุณลูกค้า แหวนโบราณบ่วงนคราชสามร้อยบาทนะคะเนื้อสำริดนะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ สนใจองค์ไหนถามหนูได้นะโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้จะเป็นพระกุวัดกระชายนะคะพระกุวัดกระชายนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะเดี๋ยวหนูขยายให้ดูเต็มๆนี้นะคะ สี่ร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ พระกุวัดกระชายนะคะ นี่นะคะ พอเต็มก็ประมาณนี้นะคะ อืมสี่ร้อยบาทนะคะมีสี่ สี่องค์เนอะ ต่อไปนะ อันนี้มีพระสี่องค์เนาะหนึ่งสองสามสี่นี้นะคะคุณลูกค้าอ่า เอ่อรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้ แป๊บหนึ่งนะ สิบเก้านี้จะเป็นนางกวักนะคะนางกวักหลวงพ่อจมวัดหน้าต่างนอกนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะนางกวักหลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะรายการสุดท้ายนะคะ โอ้ เอ่อ รายการที่ยี่สิบนี้จะเป็นกระดานชนวนหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะอันนี้จะกว้างนะคะ กว้าง ห้าจุดเก้า นิ้วสูง แปด นิ้วครึ่งนะคะเอ่ออันแผ่นนี้หนูเอาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทนะ เป็นกระดานชนวนหลวงปู่ภูนะคะ เป็นรูปพญานาคนะคะ พญานาคนคราชนะคะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า เอออันนี้หนูเอาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาท สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ กันชัดไหม เป็นพญานาคนคราชนะคะ หกร้อยบาทนะคะ ชอบเธอมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยสวยนะคะ คุณลูกค้า สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สี่ร้อย สี่สิบสี่ นี้นะคะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะ พาบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ